สวัสดียามแลงพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะครับ บัดนี้สิ เลาะ เบิ่งสวนพี่น้อง เลาะเบิ่งสวน ยามมื้อแลงค่ำค่ำพี่น้องเอ้ย เปิดน้ำไปใส่รดบักนาวจักหน่อยครับ นาวครับพี่น้อง บักทันบักทันหรือบักพุทราถูก ถูกฝนโป่งยอดเลย เต็มเลย บักนาวเป็นหมากครับพี่น้อง ดก ดกแรงแต่ว่ากำลังขาดน้ำครับ เปิดน้ำมาใส่พี่น้อง บ่ลึกปานใด ต้นนี้ขาดน้ำ เปิดน้ำใส่ข้าวครับ ใส่บักนาว ซึมมาเบิดคือสิซื่นนี่ล่ะ แล้วต้นนี้แห้ง สามต้นพี่น้อง พาเลาะเบิ่งในสวนพี่น้อง ชมบรรยากาศยามแลง เย็นเย็น แต่ว่าอากาศก็ยังร้อนอยู่ ย่างเข้าไปเลาะเบิ่งในสวนพี่น้อง สวนกล้วย กล้วย บักกอกน้อยกำลังสิใหญ่พี่น้อง เป็นหมากเปาะแปะ เป็นกล้วย กล้วยหอมครับกล้วยหอมทองพี่น้อง มันขาโค้งแต่หน่วยก็ใหญ่อยู่ ของเพื่อนครับ ผักอีตู่ กำลังงาม ของพ่อแม่เพิ่นพี่น้อง อืมพ่อแม่เจ้าของสวนเพิ่นนี่ล่ะครับ มะเขือ มะเขือนี่เพิ่น เพิ่นกำลังโละเพิ่นฉีดยา ครับ ผักอีตู่ผักหอม บวบ เป็นพืชผักสวนครัวครับ ของแม่เจ้าของที่เพิ่นนะครับ สวนเพิ่น สวนผักสวนมีเพิ่น อืม เพิ่นก็ขายได้ ขนาดส่ำนี้นะครับ มื้อหนึ่งเพิ่นขายได้สองสามร้อยพู้นเดะพี่น้อง อืม ผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ปลูกหยังหลาย นี่มะเขือชุดใหม่กำลังงามครับ เพิ่นบ่ได้ปลูกหลายพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้เลี้ยงตัวเพิ่นได้ มื้อหนึ่งก็ถือว่าหรูแล้วครับ ขายได้สองสามร้อย ผมไปรับจ้างมื้อหนึ่งสามร้อยนี่ ยางตายออกพี่น้อง โอ้ ละมุดต้นนี้คือสิตายแล้วพี่น้อง เพราะว่าไอ้ ไอ้นั่นกินเพิ่น อิหยังก็ล่ะ โต ปวกโตอิหยังแหมพี่น้อง ตายซิดขอรอเลยบัดนี้ ต้นนี้ ต้นนี้รอด ต้นนี้บ่ตาย งาม ไม่ใช่หวานเลยพี่น้อง เดี๋ยวฝนตกฟ้ามันก็ออกหน่อ เก็บกินเลย เก็บไปขายเลยพี่น้อง ต้นนี้ก็ยัง บ่ได้ จักสุกบ่สุก ปล่อยทิ้ง หน่อไม้ไผ่หวานพี่น้อง ต้นนี้ยัง ละมุดต้นนี้ยังพี่น้อง หมากทับทิมพี่น้อง ถืกฝน เป็นหมาก กล้วย เครือนี่ โอ้ สุดยอด เครือนี่งามครับพี่น้อง นั่นมันเป็นกล้วยแล้งครับ หมากมันสิบ่ใหญ่พี่น้อง หมากม่วงก็พอได้ บ่รู้ว่าพันธุ์หยังครับ บ่รู้คือกัน แต่ว่ามันก็พอได้อยู่ครับ มะม่วงปีนี้ อันนี้ผักชะอมหรือผักขา ผักขาพี่น้อง มื้อเช้าเก็บไปแล้ว อู้ ยอดขึ้นอีกแล้ว งามแล้ว เก็บแป๊บเดียวเอง ขึ้นอีกละ สุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้ผักชะอมหรือผักขานี่ขายพอได้ค่าน้ำค่าไฟพี่น้องได้อยู่ เดือนหนึ่งขายสี่ครั้ง สี่ครั้งอะครั้งละประมาณร้อย ร้อย ก็ได้สามสี่ร้อยนะครับบางแล้วแต่ราคาครับพี่น้องราคาตามท้องตลาด มันสิบ่คือกันครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เราก็ บ่สามารถกำหนดเองได้ครับ เพราะว่าเราต้องส่งขายให้ เขาเอิ้นพ่อค้าคนกลางอะพี่น้อง พ่อค้าคนกลางครับ หรือว่าแม่ค้านะครับสิมารับซื้อเราอีกต่อหนึ่ง ครับ อันนี้บักม่วงก็โอเคครับ ต้นขนาดนี้อะ ลูกขนาดนี้ขนาดแล้งๆเด้พี่น้องก็ถือว่าโอเคแล้วครับ พอได้อยู่พี่น้องผมก็บ่รู้ว่าพันธุ์อิหยังดอกครับเพราะว่าผม ก็เพิ่งเข้ามาอยู่บ่รู้ว่า เป็นบักม่วงสายพันธุ์ใดครับครับพอได้อยู่ครับพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าได้ขายคือสิบ่ได้ขายหรอกครับเพราะว่าญาติเพิ่นก็หลาย เพิ่นมาจากกรุงเทพมาจาก เมืองหลวงเพิ่นก็มา ขนไปเป็นคันรถพี่น้องขนาดส่ำนี้นะครับได้เป็นคันรถเด้อพี่น้อง ครับ บักม่วงครับโอ้พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินครับ ผมอาจสิถ่ายเร็วแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องมันมืดลงมืดลงมืดลงแล้ว มันสิบ่ค่อยเห็นแล้ว โอ้อันนี้ก็ เกือบ เกือบจะโอเคแต่ว่าดันมาหักก่อนพี่น้องเอ้ย หักก่อน เลยบ่โอเคปานใด ครับ อันนี้ก็บ่รู้ว่าม่วงสายพันธุ์อิหยังครับงากองเลยครับเนี่ย เนี่ยลูกมันออกสีแบบนี้ครับพี่น้อง แต่พวกนึงมันสิหลาย มันสิหลายลูกครับนี่ขนาดขนาดบ่บ่ติดเด้นี่ ขนาดว่าบ่ติดเด้นี่ หนึ่งสองสาม นี่เจ็ดลูกครับพวกนี้เจ็ดลูก พวกนี้โอ้พวกนี้แฮ่งคักบัดนี้ พวกนี้เป็นสิบพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยพวกนี้แฮ่งคักอีก ปาด หนึ่งสองสามเจ็ดแปดลูกพอๆกันแล้วครับ อืมอ่าออกอีกแล้วปีกล้วยหนึ่งปีออกมาอีกแล้ว ถึกฝนครับพี่น้องมันถึกฝนมันก็เลยออกออกหมากออกลูกครับ นี่ครับก็ไม้ไม้ไผ่หวานพี่น้อง ไม้ไผ่หวานนะครับนี่เดี๋ยว พอถือฝนมันก็สิออก มันสิขึ้นหน่อ โอ้อันนี้ขึ้นมาผมบ่เห็นมันซัดขึ้นกายไปเลยพี่น้องนี่ โอ้ อันนั้นอีก ปีกล้วยอีกอันนึง โผล่มาแล้ว นี่ครับ ตัดออกจากบ้านเพิ่นพี่น้อง มันไปคุมหลังคาบ้านเพิ่น อันนี้ก็มะยงชิด ตัวนี้ ตัวนี้ออกเปรี้ยวหวานครับ กินไปเบิดแล้ว อันนี้ก็มะเฟือง มะเฟือง มะเฟืองหรือหมากเฟียงบ้าน บ้านเฮานะ บ้านผมเอิ้นหมากเฟียงครับ นี่ครับ หมากเฟียง หมากเฟียง บ่มีผู้ดูแลพี่น้องเอ้ย ผมเพิ่งมา ผมเพิ่งมาอยู่ บ่เป็นที่ผมดอก ที่ของหมู่ เพิ่นให้มาอยู่ก็เป็นบุญคุณแล้วครับ เพิ่นให้มาอยู่ ครับ อันนี้ ผักขาหรือผักชะอม ผักชะอม ครับ ผมเก็บไปแล้วเมื่อเช้านี่ นี่ แต่ก็ปงยอด ปงยอดใบข้างนี่เริ่มแตกออกมาอีก โอ้โห เต็มเลยพี่น้อง โอ้โห นี่ก็ตัดไปแล้วเมื่อเช้านี่ ขึ้นอยู่แล้ว ไวอยู่ ไวอยู่พี่น้อง มันถืกน้ำฝนพี่น้อง ผักขาหรือผักชะอม ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่ากล้องผมมัน มัน มันกลับ มันกลับหน้ามาบ่ได้พี่น้อง มันเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าแน่พี่น้องเอ้ย บ่มีเงินซื้อ จั่งใดพี่น้องก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ เป็นกำลังใจให้แหน่ อยากได้เงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ มาพอได้ถ่ายคลิป ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็บ่มีรายได้หยังดอก รับจงรับจ้างก็ โอ้ย สิว่าสิได้พี่น้องหมดมื้อหมดเว็น เพิ่นก็จ้างมื้อละสามร้อยครับ แต่ว่าเราต้องใช้แรงงานแบบสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ได้หยุดนะครับ ได้พักแค่กินข้าว กินข้าวแล้วก็ลงเฮ็ดงานต่อจั่งซี้นะพี่น้อง ครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้อง ครับ ให้ได้พอเป็นกำลังใจให้ผมเพิ่งเฮ็ดคลิป หัดเฮ็ดดอกพี่น้อง ยังบ่เก่งดอก เฮ็ดไปเรื่อยเปื่อย ยังบ่มีจุดเอาครับ บ่มีทางใดมีจุดเอา หาจุดยังบ่ได้พี่น้อง ยังบ่มีเวลาที่สิเป็นแบบตัวของตัวเองที่เป็นแบบ ไปเฮ็ดตรงนั้นจริงจังแบบอีหลีอีหลอนะพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งผมต้องไปรับจ้างเพิ่นอยู่ ถ้าไปรับจ้างเราก็เล่นโทรศัพท์บ่ได้พี่น้อง สิมาถ่ายมาหยังก็บ่ได้ ถ้าผมมีทุนมีหยังแล้วเดี๋ยวผมสิตั้งใจเฮ็ดคลิป ผมว่าสิหาเฮ็ดคลิปแบบลี้ลับจักหน่อยแบบบ้านร้างบ้านหยังที่ตามหมู่บ้านนะครับ ผมสิสัญจรไปเรื่อยๆตามหมู่บ้านนะครับ ว่าก็อยากได้ทุนซื้อเป็นมอไซค์เป็นขากล้องครับ เป็นมอไซค์ติดเขาเอิ้นแถวบ้านผมเอิ้นซาเล้งเนาะ มอไซค์พ่วงข้างนะครับ แล้วก็ขากล้องติดกล้อง ติดกล้องแบบ แบบที่กันสั่นสะเทือนนะครับ เขาติดรถแล้วก็โทรศัพท์ที่มันกลับกล้องกลับหน้ากลับหลังได้นะครับ นั่นแหละครับก็สิเดินทางถ่ายไปเดินทางไปหาเบิ่งบ้านนั่นบ้านนี้ไปเบิ่งบ้านร้างบ้านที่บ่มีคนอยู่นะพี่น้อง ก็สิไปหาเยี่ยมบ้านผู้นั้นผู้นี้ที่รู้จักมักคุ้นมักจี่ตามหมู่บ้านตามหยังที่เรารู้จักนะครับ ผมสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งในในในรูปแบบแบบนี้นะครับ เป็นลี้ลับแหน่ เป็นหาผู้เฒ่าผู้แก่แหน่ครับ แล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ขอแรงใจนะครับ พี่น้อง ผมก็บ่มีหยังครับ คือความประสงค์จุดมุ่งหมายคือ อยากได้รถพ่วงรถซาเล้งแล้วก็ได้ขากล้อง แล้วก็ได้กล้องตัวใหม่ ได้โทรศัพท์ตัวใหม่ที่มันกล้องมันกลับหน้ากลับหลังได้นะครับ กลับเป็นกล้องหน้ากล้องหลังอ่ะเพราะว่าที่ใส่นี่คือกล้องมันกลับมาบ่ได้ครับ พี่น้อง ถ้าถ่ายข้างหน้าคือถ่ายเลย ถ้าถ่ายข้างหลังก็คือถ่ายเลยครับ มันกลับบ่ได้พี่น้อง ครับ นี่แหละครับหม้องที่อยากลงกล้วยครับ ที่ว่าที่เจ้าของที่เพิ่นนะครับเพิ่นอยากให้ลงก็ขุดหน่อพวกนี้ครับหน่อที่มันแตกมานี่เอาไปขยายครับขยายพันธุ์ลงหลุมใหม่พี่น้องเพราะมันขึ้นโคนแล้วมันมันบ่มันบ่นั่นแล้วครับ เป็นกล้วยหอมทองครับ ครับนี่ล่ะก็สิได้หลายอยู่ ครับพี่น้องขอแรงใจเด้อพี่น้อง ผมอยากได้เนี่ยที่ผมเอ่ยไปแล้วนะครับ อยากได้รถซาเล้งจักคันหนึ่งอันนี้ที่ใช้อยู่คือของเพิ่นน่ะเพิ่นก็บ่ให้ใช้ซุมื้อพี่น้องเราอยากได้โทรศัพท์ใหม่ที่มันกลับกล้องหน้ากล้องหลังได้แล้วก็เป็นขากล้องครับ ขากล้องที่กันสะเทือนนะครับ เวลาถ่ายเวลาหยังนะเพราะผมตั้งใจผมสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดตามหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านในเขตพื้นที่ชนบทของบ้านเจ้าของแหล้วครับ ครับก็ได้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ที่รับชมเนาะขอบคุณหลายๆด้วยครับ พี่น้องสวัสดีครับ